บังเกอร์ฝีมือคนไทย อุเทนถวายสร้างเกราะใยตาข่ายเหล็กให้ทหารชายแดน อุเทนถวายเตรียมส่งบลูบังเกอร์ นวัตกรรมใหม่ หลุมหลบภัยฐานทัพเคลื่อนที่ให้ทหารชายแดนไทย ในช่วงเวลาที่ชายแดนไทย โดยเฉพาะบริเวณติดกับประเทศกัมพูชา ยังคงมีความตึงเครียดเป็นระยะ ทั้งจากภัยความมั่นคง ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย ไปจนถึงเหตุการณ์เฉพาะกิจด้านความปลอดภัยต่างๆ การดูแลและเสริมขีดความสามารถให้กับทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในแนวหน้า จึงถือเป็นภารกิจสำคัญของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง หนึ่งในภาคประชาชนและสถาบันการศึกษาที่ลุกขึ้นมาร่วมสนับสนุนโดยตรงก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย ซึ่งได้พัฒนานวัตกรรมสำคัญในชื่อบลูบังเกอร์ เพื่อใช้เป็นหลุมหลบภัยและฐานทัพเคลื่อนที่สำหรับกำลังพลทหารในพื้นที่เสี่ยง จุดเริ่มต้นของบลูบังเกอร์จากแนวคิดสู่ภาคสนาม เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ที่ผ่านมาณค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา นายสุภชัย ลิ้มพิพัฒน์โสพล นายกสมาคมศิษย์เก่าอุเทนถวาย สมัยที่ 25 ได้นำคณะศิษย์เก่า และนักศึกษาจากอุเทนถวายเข้าพบพลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 เพื่อมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งแนะนำและนำเสนอบลูบังเกอร์ ต้นแบบที่กำลังอยู่ในขั้นตอนเร่งผลิต เพื่อส่งมอบให้กับหน่วยปฏิบัติการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายหลัก วัสดุนวัตกรรม ท่อโปรไปป์กับการแปลงร่างเป็นเกราะชีวิต เบื้องหลังความสำเร็จของบลูบังเกอร์ ในฐานะนวัตกรรมเพื่อเสริมความมั่นคงของชาติไทย ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงจากไอเดียสร้างสรรค์ หรือการออกแบบทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การเลือกใช้วัสดุหลักที่มีความสามารถพิเศษ เหนือกว่าวัสดุก่อสร้างทั่วไป ซึ่งต้องรองรับภารกิจทั้งในด้านความปลอดภัย ความแข็งแรง และความคล่องตัวในการใช้งานภาคสนาม หนึ่งในวัสดุที่ตอบโจทย์นี้อย่างโดดเด่นก็คือ ท่อโปรไปป์หรือชื่อทางเทคนิคว่าท่อลอนพอลิเอทิลีนเสริมเหล็ก พลิกบทบาทจากท่อระบายน้ำสู่เกราะชีวิตแนวหน้า โดยปกติแล้ว ท่อโปรไปป์ถูกใช้งานในระบบสาธารณูปโภคขั้นสูง เช่นระบบระบายน้ำลึก ท่อน้ำทิ้งแรงดันสูง หรือท่อในพื้นที่เสี่ยงดินถล่ม ด้วยคุณสมบัติที่ทั้งเบา ทนทาน และทนต่อแรงกดทับ ทำให้วัสดุชนิดนี้ได้รับการยอมรับในแวดวงวิศวกรรมโยธาอย่างแพร่หลาย แต่ในโครงการบลูบังเกอร์ อุเทนถวายได้พลิกบทบาทของท่อโปรไปป์จากงานโยธาสาธารณูปโภค มาสู่บทบาทใหม่ ในฐานะเกราะป้องกันชีวิตทหารแนวหน้า ถือเป็นการใช้วัสดุเดิมในมิติใหม่อย่างสร้างสรรค์และทรงคุณค่า คุณสมบัติเด่นของท่อโปรไปป์ที่เหนือกว่าวัสดุก่อสร้างทั่วไป โครงสร้างลอนของท่อถูกออกแบบมาให้สามารถรับแรงอัดจากหลายทิศทางได้ดีกว่าท่อเรียบทั่วไป ลักษณะนี้ช่วยให้โครงสร้างมีความยืดหยุ่นแบบแข็งแรง คือสามารถทนแรงกด แรงกระแทก หรือแรงระเบิดในแนวรัศมีได้ โดยไม่เสียรูปง่าย ตลอดแนวท่อจะมีเส้นใยเหล็กเสริมอยู่ในผนังท่อ ทำหน้าที่เหมือนโครงสร้างกระดูก ช่วยเพิ่มแรงรับน้ำหนัก และทำให้ตัวท่อสามารถรับแรงกระแทกจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งจากแรงอัดดิน กระสอบทราย หรือแม้แต่แรงระเบิดที่ไม่รุนแรงมาก แม้จะมีโครงเหล็กเสริม แต่ท่อโปรไปป์ยังมีน้ำหนักเบากว่าวัสดุก่อสร้างประเภทคอนกรีต หรือเหล็กกล้าอย่างมาก ช่วยให้สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่าย โดยใช้แรงงานคนหรือรถบรรทุกขนาดเล็ก ใช้เวลาติดตั้งรวดเร็ว เหมาะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ต้องเปลี่ยนตำแหน่งฐานอย่างรวดเร็ว ทนทานต่อสารเคมี ความร้อน และไฟ พอลิเอทิลีนเป็นวัสดุที่มีความเสถียรสูงต่อสารเคมีและอุณหภูมิ อีกทั้งยังผ่านการทดสอบการทนไฟ ตามมาตรฐานอุตสาหกรรม ทำให้เมื่อใช้เป็นโครงสร้างของบลูบังเกอร์แล้ว สามารถอยู่ในสภาพแวดล้อมอันตราย เช่นพื้นที่ไฟไหม้ หรือมีอุณหภูมิสูง ได้โดยไม่เสียรูปหรือไม่ง่าย การออกแบบให้เหมาะกับภารกิจทหารและพลเรือน ท่อโปรไปป์ที่นำมาใช้ในบลูบังเกอร์ ถูกเลือกมาในขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง ได้แก่ขนาดตั้งแต่ 800 มิลลิเมตร จนถึง 1,600 มิลลิเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานเป็นที่หลบภัยขนาด 1-4 คนต่อหน่วย และยังสามารถตัดแต่ง ดัดแปลง หรือเชื่อมต่อกันให้เกิดเป็นโมดูลขนาดใหญ่เช่น บังเกอร์ยาวสำหรับใช้เป็นอุโมงค์ ศูนย์บัญชาการแบบเคลื่อนที่ที่พักชั่วคราวแบบปลอดภัย เมื่อวัสดุอุตสาหกรรมกลายเป็นชุดเกราะชีวิต การเลือกใช้ท่อโปรไปป์จึงไม่ใช่เพียงเพราะราคาถูกหรือหาง่าย แต่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ที่มองเห็นศักยภาพในการแปรรูปวัสดุทางโยธาให้กลายเป็นโครงสร้างเพื่อความมั่นคงระดับชาติ เป็นการผสานแนวคิดวิศวกรรมกับความจำเป็นในภาคสนามอย่างลงตัว บลูบังเกอร์จึงกลายเป็นตัวอย่างของแนวทาง Design for Purpose ออกแบบเพื่อใช้งานจริง ไม่ใช่เพียงสวยงาม แต่ตอบโจทย์ชีวิต ป้องกันภัย และสนับสนุนการทำงานของทหารไทยอย่างแท้จริง จากท่อระบายน้ำลึกสู่ที่มั่นของความปลอดภัย เดิมทีท่อโปรไปป์ถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในระบบระบายน้ำขนาดใหญ่ใต้ดิน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความชื้น และแรงกดดันจากดินรอบด้านสูงมาก ด้วยเหตุนี้ ท่อชนิดนี้จึงต้องมีคุณสมบัติ แข็งแรงมาก ทนแรงกด ทนแรงบิด และไม่เสียรูปแม้ฝังอยู่ลึกหลายเมตร ทีมวิจัยของอุเทนถวายมองเห็นศักยภาพนี้ จึงทำการทดลองรีดีไซน์โครงสร้างของท่อ ให้สามารถนำมาใช้เป็นโครงสร้างบังเกอร์ได้ โดยไม่ต้องเสริมปูนหรือโครงเหล็กภายนอกมากนัก ซึ่งลดต้นทุนทั้งในแง่วัสดุ แรงงาน และเวลาได้อย่างมีนัยสำคัญ คุณสมบัติทางฟิสิกส์ที่ตอบโจทย์การใช้งานสนาม แข็งแรงกว่าเหล็กบางชนิด ในบางขนาดท่อ โดยเฉพาะเมื่อรวมกับโครงเหล็กภายใน ยืดหยุ่นสูง ไม่เปราะแตก เมื่อโดนแรงกระแทกหรือแรงอัดแนวข้าง ไม่เป็นสนิม ไม่ผุกร่อน เหมาะกับสภาพอากาศไทย โดยเฉพาะพื้นที่ชื้นใกล้ชายแดน กันความร้อนระดับหนึ่ง และไม่ติดไฟง่าย เมื่อเทียบกับวัสดุพลาสติกทั่วไป อายุการใช้งานยาวนานกว่า 50 ปี ในสภาพแวดล้อมทั่วไป น้ำหนักเบากว่าเหล็กหรือปูนมาก สามารถเคลื่อนย้ายได้ โดยไม่ต้องใช้เครนหรือรถขนาดใหญ่ ขนาดที่หลากหลายปรับใช้ได้ตามภารกิจ บลูบังเกอร์สามารถผลิตจากท่อโปรไปป์ที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 16 มิลลิเมตร ไปจนถึง 1,600 มิลลิเมตร โดยสามารถเลือกขนาดตามลักษณะภารกิจ เช่น ขนาดเล็ก 16-500 มิลลิเมตร ใช้เป็นอุโมงค์เคเบิลใต้ดิน หรือแนวเดินสายสื่อสารปลอดภัย ขนาดกลาง 600-1,200 มิลลิเมตร ใช้เป็นที่หลบภัยชั่วคราวสำหรับบุคคล 1-2 คน หรือจุดสังเกตการณ์ ขนาดใหญ่ 1,600 มิลลิเมตร รองรับได้ 3-5 คน ใช้เป็นฐานบัญชาการสนาม หรือสำนักงานเคลื่อนที่ได้ การปรับโครงสร้างเสริมให้เหมาะสมกับภารกิจภาคสนาม เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์จริงในพื้นที่ชายแดน ทีมออกแบบได้พัฒนา บลูบังเกอร์ ให้สามารถติดตั้งโครงเหล็กเสริมด้านใน เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนัก เมื่อมีการวางกระสอบทราย หรือวัตถุพรางตัวด้านนอก เช่นผ้าใบพรางและตาข่ายทึบแสง ในพื้นที่ที่ไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรได้ บลูบังเกอร์ยังสามารถใช้แทนอาคารกึ่งถาวร โดยการขุดหลุมตื้นวางท่อลงไปครึ่งหนึ่ง กลบดินล้อมรอบ และวางกระสอบทรายทับบนหลังคาได้ทันที นวัตกรรมที่ปรับใช้ได้เกินความคาดหมาย การนำท่อโปรไปป์มาใช้ในภารกิจด้านความมั่นคง ถือเป็นการเปลี่ยนโครงสร้างสาธารณูปโภค ให้กลายเป็นโครงสร้างความมั่นคงอย่างแท้จริง เป็นตัวอย่างของการประยุกต์ใช้วัสดุเดิมในบริบทใหม่ โดยคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพและเพิ่มมูลค่าได้อย่างชาญฉลาด เรามองท่อระบายน้ำแล้วเห็นเป็นที่กำบังของชีวิต เป็นสิ่งที่นักออกแบบสายเทคนิค จะเข้าใจว่าวัสดุทุกอย่างมีศักยภาพ แค่ต้องกล้าคิดนอกกรอบ ทีมวิศวกรโครงการบลูบังเกอร์ อุเทนถวาย โครงสร้างเสริมเพื่อเพิ่มความแกร่ง หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้บลูบังเกอร์กลายเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การใช้งานในพื้นที่ความเสี่ยงสูง อย่างแนวชายแดน คือการเสริมโครงสร้างภายในและภายนอก ให้สามารถรับแรงกระแทก แรงกดทับ และแรงอัดจากอาวุธหรือสิ่งแวดล้อมที่รุนแรงได้อย่างมีประสิทธิภาพ 1. โครงตาข่ายเหล็ก โครงสร้างภายในที่ไม่อ่อนแรง ภายในของบลูบังเกอร์ไม่ได้เว้นเป็นช่องกลวงธรรมดา แต่ถูกติดตั้งตาข่ายเหล็กเชื่อมรอบผนังด้านใน ซึ่งมีบทบาทคล้ายโครงกระดูกเหล็ก ที่เสริมความมั่นคงให้กับตัวบังเกอร์ในระดับโครงสร้าง โดยโครงตาข่ายนี้จะป้องกันการยุบตัวหรือเสียรูป เมื่อบลูบังเกอร์ต้องรับน้ำหนักซ้อน จากด้านบน เช่นการวางกระสอบทราย หรือการติดตั้งซ้อนสองชั้น ช่วยกระจายแรงกระแทกจากระเบิดหรือแรงอัดของกระสุน ไม่ให้แรงกระทบกระจุกตัวที่จุดใดจุดหนึ่ง เป็นโครงรับการต่อเชื่อมกับบลูบังเกอร์หน่วยอื่น หากต้องการประกอบการเป็นแนวยาว เช่นฐานบัญชาการชั่วคราว หรืออุโมงค์ลำเลียงผู้บาดเจ็บ การใช้ตาข่ายเหล็กแทนการบุเหล็กแผ่นหนาเต็มรูปแบบ ยังช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวบังเกอร์ ทำให้ยังคงรักษาความสามารถในการเคลื่อนย้ายและขนส่งง่ายไว้ได้อยู่ 2. กระสอบทรายเสริมรอบตัว เพิ่มแรงต้าน ป้องกันแรงกระแทกจากภายนอก ในกรณีที่พื้นที่มีระดับภัยคุกคามสูง หรือคาดว่าจะมีการยิงปืนครก หรือแรงอัดจากระเบิดกระจายรอบด้าน ทีมปฏิบัติงานสามารถเพิ่มการเสริมแรงทางกายภาพรอบนอกของบลูบังเกอร์ได้ โดยใช้กระสอบทรายปั้นล้อมรอบตัวบังเกอร์เป็นชั้นหนา ซึ่งจะมีประโยชน์ดังนี้ เพิ่มชั้นดูดซับแรงกระแทกจากคลื่นระเบิด แรงปะทะ หรือแรงสั่นสะเทือน ช่วยลดแรงสะท้อนเสียงจากกระสุนหรือแรงสั่นสะเทือนลงได้อย่างมีนัยสำคัญ พรางตัวได้ดีขึ้น โดยการใช้กระสอบทรายร่วมกับตาข่ายพราง ทำให้บังเกอร์ดูกลมกลืนกับภูมิประเทศเช่นป่า ทุ่งนา หรือชายแดนภูเขา ทำหน้าที่เป็นกำแพงเสริมความปลอดภัยรอบบังเกอร์สำหรับหน่วยทหารที่ใช้งานในรูปแบบของฐานปฏิบัติการระยะยาว การวางกระสอบทรายยังสามารถวางในรูปแบบแยกชั้นได้ เช่นวางเฉพาะครึ่งล่าง หรือด้านที่เสี่ยงถูกโจมตีมากที่สุด เช่นด้านข้างหรือด้านบน แล้วแต่ความจำเป็นเฉพาะจุด 3. ความยืดหยุ่นของโครงเสริม ออกแบบปรับขยายได้ตามภารกิจ ด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงและยืดหยุ่น บลูบังเกอร์จึงสามารถปรับแต่งการเสริมแรงตามสถานการณ์ได้อย่างอิสระ เช่น พื้นที่ลาดชันหรือทรุดง่าย ใช้เสาเหล็กสอดยึดตัวบังเกอร์กับพื้น พื้นที่ไฟป่า บุแผ่นกันไฟ หรือฉนวนกันความร้อนรอบผิวบังเกอร์ แนวหน้าเคลื่อนที่เร็ว ใช้เฉพาะโครงตาข่ายภายใน และงดใช้กระสอบทราย เพื่อให้น้ำหนักเบาและขนย้ายง่าย ขั้นตอนการผลิตและการขยายผล ต้นแบบบลูบังเกอร์ใช้เวลาในการก่อสร้างเพียงไม่เกิน 7 วันต่อ1หน่วย และเมื่อผ่านการทดสอบและปรับแต่งจนได้มาตรฐานแล้ว ทางอุเทนถวายจะเข้าสู่กระบวนการผลิตในจำนวนมาก เพื่อรองรับความต้องการของหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดน โดยยึดหลักผลิตเพื่อใช้จริง ไม่ใช่แค่โครงการเชิงวิชาการ การใช้งานจริง ฐานปฏิบัติการเคลื่อนที่ออฟฟิศภาคสนาม นายเฉลิมชัยเจริญผล นายกสมาคมผู้ปกครองและครูอุเทนถวาย ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ออกแบบหลักของบลูบังเกอร์ เปิดเผยว่า หน่วยนี้ไม่ได้ถูกออกแบบให้ใช้เป็นแค่ที่หลบภัยเท่านั้น แต่ยังสามารถประยุกต์ใช้เป็นฐานบัญชาการเคลื่อนที่ ออฟฟิศภาคสนาม ศูนย์ควบคุมโดรน จุดตั้งหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ โดยมีการเตรียมติดตั้งระบบไฟฟ้าสำรอง เครื่องมือสื่อสารภายใน อุปกรณ์รับส่งสัญญาณ และเทคโนโลยีควบคุมจากระยะไกล เพื่อรองรับสถานการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นบลูบังเกอร์รุ่นใหม่ ความปลอดภัยสำหรับประชาชน ในเฟสถัดไปของโครงการ ทางทีมพัฒนามีแผนจะออกแบบบลูบังเกอร์ในระดับประชาชน โดยจะเน้นให้มีความปลอดภัยสำหรับเด็กและชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดน มีการบุฉนวนกันร้อน กันเสียง และมีระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินในตัว โดยจะออกแบบเป็นรุ่นพิเศษในชื่อ Mark 1 และ Mark 2 ซึ่งจะเน้นการหุ้มเกราะพิเศษ และรองรับการโจมตีมากขึ้น ขนส่งง่ายน้ำหนักเบาเคลื่อนย้ายสะดวกบลูบังเกอร์ยังมีจุดเด่นที่สามารถนำขึ้นรถบรรทุกขนาดกลางหรือเล็กได้ ใช้คนเพียงไม่กี่คนก็สามารถวางตั้งหรือเคลื่อนย้ายได้ทันที และหากต้องการติดตั้งถาวรในพื้นที่สามารถนำไปวางซ้อน2ชั้น หรือติดตั้งบนฐานคอนกรีตชั่วคราวได้ ทำให้เหมาะสำหรับพื้นที่ชายแดนที่เปลี่ยนแปลงบ่อย หรือมีสภาพแวดล้อมที่ไม่แน่นอน จากแนวคิดสู่แนวหน้า ภูมิใจคนไทยทำเองบลูบังเกอร์จึงไม่ใช่แค่นวัตกรรมทางวิศวกรรม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษา ภาคประชาชน และกองทัพไทย เป็นความภาคภูมิใจที่คนไทยสร้างให้คนไทย โดยหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนานวัตกรรมทางทหาร และพลเรือนในประเทศอย่างยั่งยืน เราอยากให้ทหารชายแดนรู้ว่า แนวหลังก็ยังห่วงใยและพร้อมสนับสนุนในทุกวิถีทาง